วันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้ปวีณากองกทนะคะ ได้มาทำการที่โรงเรียนบ้านสะพังได้มาเยี่ยมเยียนนักเรียนนะคะ แล้วก็จะขอสัมภาษณ์อาจารย์พ่อว่ามาที่โรงเรียนสะพังได้มีความรู้สึกยังไงนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ
ก็เห็นถึงความตั้งใจนะครับของคณะครูและก็ผู้ปกครองนะครับ ผู้นำชุมชนที่มาต้อนรับแล้วก็น้องๆนักเรียนที่น่ารักกันทุกคนเนี่ย ว่าโรงเรียนจะต้องมีพัฒนาการในการพัฒนาต่อไปนะครับในหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเรียนการสอน วันนี้ก็ได้มามอบอุปกรณ์การศึกษานะครับ โดยการนำของคุณแม่อาจารย์แม่ต้อยติ่งนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ได้รับการต้อนรับนะจากคณะครูบาอาจารย์เป็นอย่างดี
ค่ะ
นะครับ ก็เห็นถึงความตั้งใจในการพัฒนาโรงเรียนนะครับ ก็ยินดีที่จะช่วยเป็นสื่อกลางประชาสัมพันธ์ เชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาได้มาร่วมกันพัฒนาโรงเรียนในโอกาสต่อไปครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คืออยากจะสอบถามอาจารย์แม่ว่า ที่เรามาจากโคราชนี่เหนื่อยไหมคะอาจารย์แม่หรือว่ามีความยังไงดีใจไหมที่ได้มาเห็นโรงเรียนทุรกันดารแบบนี้ก็ยกมันเหมือนถึงว่าเป็นทุเรียนที่โรงเรียนที่เล็ก ๆ แต่ว่ามีความน่ารักของนักเรียนน่ะแม่ประทับใจไหมคะ
ค่ะปวดหลังอยู่หายเลยค่ะ เรามาเห็นความ
บอกชื่อแล้วนะคะอาจารย์
ค่ะ ชื่ออาจารย์เยาวลักษณ์สมุทรสาครค่ะ เป็นข้าราชการบำนาญ
ครับผม
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์แม่แล้วก็ท่านอาจารย์พ่อครับ แล้วก็คณะครับ ขอบคุณมากๆครับ
อยากจะสอบถามว่าคุณครูต่อเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นยังไงที่จะสร้างโดมให้นักเรียนนะคะค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอาจารย์เยาวลักษณ์หรือพวกเราเรียกว่าอาจารย์แม่ แล้วก็ท่านด็อกเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับในมจรนะครับ คือมหาลัยของสงฆ์นี่แหละนะครับ แล้วขอบคุณพี่สนองนะครับ ขอบคุณตัวแทนของชุมชนด้วยที่มาต้อนรับอาจารย์แม่ ครับวันนี้ในนามของโรงเรียนบ้านตะพังนะครับ ต้องขอบคุณที่ท่านได้มองเห็นความสำคัญนะครับ โดยการมามอบอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอน แล้วก็ตอนนี้โรงเรียนก็มีกิจกรรมก็คือมีบุญใหญ่ก็คือการจัดสร้างอาคารโดม ก็อยากจะฝากทางท่านผู้ดำเนินรายการก็คือท่านดรนะครับ หรือคุณครูปวีนาที่พวกเราเรียกครูกุ้งนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการฝากบอกบุญพี่น้องที่อยู่ในเมืองหรือผู้ที่มีส่วนร่วมที่อยากจะร่วมทำบุญกับเด็กๆนะครับ โดยเฉพาะท่านอาจารย์เยาวลักษณ์นะครับ หรือพวกเราเรียกว่าอาจารย์แม่ครับ ก็วันนี้นะครับพวกเรายินดีนะครับที่ได้ให้การต้อนรับ แล้วก็ดูแลในเรื่องของอาหารการกินนะครับ เป็นอาหารง่าย ๆ อาหารเจนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปท่านจะมาร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเดี๋ยวขออีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ คือ
ขอทุกคนเลยครับ
ลืมไม่ได้เลยก็คือแม่นะคะอยากจะถามแม่ว่ามีความภาคภูมิใจกับลูกสาวคนนี้ไหมที่ได้มาเป็นครูที่นี่ถึงจะเป็นครูอัตราจ้างเล็กๆเงินเดือนน้อยๆแต่ภาคภูมิใจกับลูกไหมคะ
โอเค
ภาคภูมิใจสิคะดีใจมากน้ำตาร่วงเลยค่ะ
เห็นคุณแม่ยิ้มเบิกบานแต่ว่าเสียงสั่น
ไม่ถึงจะยิ้มได้ก็ยิ้มด้วยแต่อย่างน้ำตานะคะ
ยิ้มทั้งน้ำตาใช่ไหมคะ
ยิ้มทั้งน้ำตาแล้วก็ขอบคุณบ้านตะพังมากที่ดูแลลูกสาวอย่างดี ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณครูกุ้งค่ะที่นำทีมมาค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เหตุผลที่ครูกุ้งพาคณะมาวันนี้ เกิดจากอะไร
ก็อันดับแรกคือ แรงบันดาลใจคือครูกุ้งเป็นคนที่เจ้าน้ำตานะคะแต่จิตใจเหนือฟ้าค่ะเป็นคนที่อ่อนโยนกับเด็กๆรักสถานที่ครูกุ้งจะไปโรงเรียนอื่นก็ได้แต่ครูกุ้งเลือกจะมาที่นี่เพราะผูกฝังกับเด็กๆค่ะ แล้วก็ไม่ลืมที่มากินข้าวกินน้ำที่นี่เป็นที่นี่ก็เป็นบุญคุณอีกอย่างหนึ่งของกุ้งก็แล้วกันนะคะกุ้งบอกเลยว่ากุ้งจะสู้เพื่อโรงเรียนนี้ค่ะ โรงเรียนนี้อยากจะทำโดมให้กับนักเรียนนะคะคือตรงนี้เพราะว่าได้เห็นความลำบากของนักเรียนเวลาฝนตกแดดออกนี่จะทำให้เด็กนักเรียนนี่ไม่มีที่เข้าแถวหน้าเสาธงกิจกรรมก็จะร้อนมากก็เลยมีครูต่อซึ่งประสานงานไปว่าจะทำโดมให้เด็กๆครูกุ้งก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าอยากจะทำให้เด็กๆเพราะว่าถึงจะเป็นเด็กที่บ้านนอกแต่เราก็ควรจะมีเหมือนเด็กในเมืองคนอื่นเขาอะค่ะขอฝากประชาสัมพันธ์ให้กับ ท่านที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อที่ครูกุ้งได้นะคะด้วยเบอร์โทร 0944523298 นะคะไม่งั้นก็ไปเจอที่สถานีวิทยุมจรค่ะ ค่ะ
บอกชื่อสถานีด้วยเผื่อท่านผู้ชมผู้ฟังอยากจะติดตามครับเชิญครับ
ค่ะ สถานีวิทยุมจรกระจายเสียงศาสนา 99.75 เมกะเฮิรตซ์นะคะถ้าอยากติดต่อไปก็ติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ 044 924 555 นะคะหลังไมค์ก็ได้ค่ะถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ 094 452 3298 ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เจอกันใหม่นะคะ
ต่อไปลูกสาวจะเป็นนักจัดรายการโทรทัศน์แล้ว
ไม่เป็นไร ลูกได้ดีแม่ก็ได้ดีกันละแม่จะได้สบาย
แม่
ไปกูเหมือนพลรอ
เหมียว อดทนสู้นะ
ไปทุกคน
เดี๋ยวครูมาใหม่นะลูกนะห้ามดื้ออย่าดื้อนะลูก